อ้าว มา มาดูบรรยากาศ ในวันลอยกระทงกัน นะพาลูก อัน นี่ เอามาดู กระทง เลย เนาะก่อน ไปยัง ยังไม่ไปอีกไป อ่า ตอนนี้รถกำลังถอย หลังแล้ว นะ แล้วเขาก็จะเลี้ยว หรือว่าเขาจอดอ้าว เขาจอด ไป เดิน เดินดู รอบ เดินดูบรรยากาศ รอบ วันลอยกระทงกัน มันมีอะไรบ้าง นี่ กระทง ก็มีเยอะ นี่ ไอ้ อ่ะ อ่ะนั้น ไป นี่ คนลอยกระทง คนก็เยอะเยอะ เนี่ย เนี่ยเขา เนี่ย เนี่ยเขากำลังลอยกระทงอยู่ เขา ลอยน่าจะเยอะมั้ง นั่น นั่นไงนั่นไง เขากำลังจะลอยกระทง เนี่ย คนโคตรเยอะ เนี่ย เขามาลอยกระทง โคตรเยอะเลยเนี่ย มีกระทงใหญ่ด้วย
ท่านกรรมการทุกท่านยิ้มด้วยความเอ็นดู
เนี่ยเขากำลังจะลอยกระทงกัน อ่า เดี๋ยวมาเดี๋ยวไทย ใหม่ เดี๋ยวไทยใหม่เนี่ยเดี๋ยวไปซื้อกระทงมาลอยก่อน เออแค่นี้แหละ เดี๋ยวไทยใหม่ ไปซื้อกระทงมาลอยก่อน
ค่ะน้องหมายเลข
โอเคเนาะลูกเอาหนูหนูหนูถือนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะหนูถือ เดี๋ยวจะตาม เดี๋ยวจะตามคุณมามีไปด้วย
ค่ะหมายเลขห้าเด็กหญิงจุฑารัตน์
ถ้าอยู่นานกว่านี้เดี๋ยวตามมามีไปหนูมานี่หนูมานี่หนูมานี่ อ่าบ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เด็กหญิงจุฑารัตน์วรรณโคตรนะคะ
หนูถือดีๆถือดีๆนะ